ขอนแก่นจัดงานวันคนพิการสากล มีคนร่วมงานกว่า แปดร้อย คน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ขอนแก่นฮอลล์เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น นายประจวบรักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิดงานวันคนพิการสากล จังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวฉัตรพรงามเกลี้ยงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า สหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล และเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมกับคนพิการและให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างเป็นธรรม และเสมอภาคกับคนทั่วไป โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การสหประชาชาติได้กำหนด ประเด็นหลักคือ ส่งเสริมการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคตที่ครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อสะท้อนถึงบทบาทสำคัญที่คนพิการมีในการสร้างโลกที่ครอบคลุม และยั่งยืนสำหรับทุกคน การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันคนพิการสากล ตามแนวทางขององค์การสหประชาชาติ รวมถึงสร้างความตระหนักและส่งเสริมทุกภาคส่วนในสังคมได้ร่วมกันสร้างสังคม ที่เป็นธรรมเสมอภาคและเท่าเทียมเป็นสังคมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วยคนพิการทุกประเภทความพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ อาสาสมัครเครือข่ายด้านคนพิการองค์กรด้านคนพิการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนรวม แปดร้อย คน กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงาน องค์กร ที่มีการดำเนินงานด้านการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การมอบใบประกาศนียบัตรคนพิการต้นแบบ หน่วยงานภาครัฐองค์กรภาคเอกชนที่ส่งเสริม และสนับสนุนการจ้างงานคนพิการ หน่วยงานที่พัฒนาศักยภาพคนพิการ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อคนพิการ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการความก้าวหน้าทางวิชาการ แสดงผลงานนวัตกรรมด้านคนพิการ การแสดงความสามารถของคนพิการ ผลิตภัณฑ์ของคนพิการ การบริการอาหาร อาหารว่าง และเครื่องดื่ม และการจับฉลากมอบของขวัญของรางวัลให้แก่คนพิการ ทีมข่าว KKnews รายงาน